เกมนี้ลิเวอร์พูลจะไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดเลยครับ
ชนะได้เลยเหรอครับ
ชนะเลยครับเกมนี้ชนะเลย
เท่ากับพี่บีให้ 10 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูล ทำหล่นไป 4 คะแนน เก็บได้ 26
ว่าผมก็อยากให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์
แต่ถ้าตามประสิทธิภาพ
คือเป๊ปอะ
ครับ
ยังคงมีความน่ากลัวอย่างนี้อยู่ไหม
ครับ
และยังตามหลอกหลอนครบอยู่หรือเปล่า
ขอต้อนรับเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับ EP นี้นี่ขอพูดถึงพรีเมียร์ลีกหน่อยหลังจากเราช่วง FIFA Day เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ยเข้าสู่โค้งสุดท้ายเต็มตัวแล้วนะครับ โดยเฉพาะ 3 ทีมลุ้นแชมป์อันดับ 1 อาร์เซนอลมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลอันดับ 2 นะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 3 ตามอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้น และทั้ง 3 ทีมครับบังเอิญว่ามีโปรแกรมเตะเหลือเท่ากันที่ 10 นัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์โปรแกรมช่วงโค้งสุดท้ายของทั้ง 3 ทีมครับ แล้วเราจะมาฟันธงกันเล็กๆว่าแต่ละนัด แต่ละทีมจะได้กี่คะแนนจาก 30 คะแนนเต็มนะครับ วันนี้ผู้ที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราก็คือพี่บีแหลมสิงห์สยามพงษ์ผลมากนั่นเองครับ ขอต้อนรับพี่บีเข้าสู่
ครับผม
PPTV Sport Talk นะครับ ชอบสีเสื้อหรือสีผม
ชอบสีผม
อย่าพูดเสียงดังไป
แต่สีเสื้อก็สวยเชลซีตัวนี้สวยงาม
อ๋อโอเค ได้ครับได้ครับอ่ะอย่างที่ผมเกริ่นไปครับพี่บีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง
ครับ
3 ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นนานแล้วสำหรับที่มีถึง 3 ทีมลุ้นแชมป์ในช่วง
อือฮึ
10 นัดสุดท้ายปกติจะเหลือแค่ 2
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็คือที่ผ่านมามันเคยมีถ้าใกล้สุดก็คือปี 2014
ครับ
ซึ่ง 2014 เนี่ยตอนแรกเป็นเชลซีที่วิ่งมา
ครับ
ของมูรินโญ่
อือฮึ
แล้วอยู่ๆก็ไปเบรกแตก
อืม
ก็ประมาณสักเดือนกุมภามีนานี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็จากนั้นลิเวอร์พูล run 10 นัด แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นแมนซิตี้
ครับ
ที่เข้าวิน
อืม
ในปีนั้นก็ต้องบอกว่า มันใกล้เคียงมากว่ากันว่าในยุคพรีเมียร์ลีกก็มีปีเดียว
ครับ อืม
แล้วที่ลุ้น3แต่ตอนนี้มันกลายมาเป็น3ทีมซึ่ง
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเต็งหนึ่งก็คือแชมป์เก่าอยู่แล้วคือแมนซิตี้แล้วจริงๆไฟต์บังคับต้องเจออาร์เซนอล
ครับ อือฮึ
หลังจากที่ผลงานอาร์เซนอลดีแต่อยู่ๆลิเวอร์พูล
ครับ
ซึ่งเป็นลิเวอร์พูล 2.0 ที่ก็มองว่ายังไม่ใช่จะมาลุ้นแชมป์ปีนี้ก็กลับกลายเป็นวิ่งมา
อือฮึ อืมเพราะเยอร์เกนคล็อป
ส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่า
เกี่ยวไหมฮะ พลังวิเศษ
พลังพิเศษของลิเวอร์พูลมีมาก่อนเหมือนรู้ชะตาว่าเดี๋ยวคล็อปจะไปพอยิ่งคล็อปประกาศมาก็เลยมีอะไรแปลกๆขึ้นมา
ครับ อืม อืม
บ่อยนักนะฮะ
อ่ะโอเคเรามาเริ่มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อน
ครับ
โปรแกรม 10 นัดสุดท้าย
อือฮึ
กับ 30 แต้มพี่บีจะมองว่าแมนซิตี้เป๊ปของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยจะเก็บได้หมดกี่แต้ม
อือฮึ อือฮึ
แค่วันอาทิตย์นี้
โอ้โห
ก็หนักแล้ว
ใช่
เท่ากับว่า ถ้าเราให้แต้มกับทีมไหนอีกทีมหนึ่งจะเสียแต้มทันทีเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอล
ใช่ครับมันตรงเลย
ครับ
แล้ว
มองเกมนี้ยังไงครับพี่บีครับ
คือจริงๆเป๊ปมาพลาดมาแล้วในการเจอกับอาร์เซนอล
ครับ
เมื่อพลาดมาแล้วเนี่ย คนอย่างเป๊ปอ่ะ
<laughs>
<laughs> มัน
แค่นี้เคลียร์จริงๆคือพูดแค่นี้เคลียร์ได้เลย
คนอย่างเป๊ป ใช่ครับแล้วก็ ผู้บรรยายรุ่นใหญ่ท่านหนึ่งเลยก็คือคุณธีรพัฒน์อัครเสรณีเนี่ย
ครับ ครับ
เคยทิ้งประโยคนี้ว่าเป๊ปมันร้าย แกทิ้งคำนี้ไว้เป๊ปมันร้าย
เป๊ปมันร้าย ครับก็ร้ายจริง
ระวังนะ ก็ร้ายจริง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นไปได้เลยที่ซิตี้คือจะไม่แพ้อาร์เซนอลก่อน
ครับ
คือจะบอกว่าปิดประตูแพ้ไหมมีโอกาสถึงขั้นนั้นเลย
ครับ
นะครับ ส่วนจะชนะหรือเปล่าเนี่ยไอ้เป๊ปมันร้าย
<laughs> แล้วมิเคลอาร์เตต้าเป็นศิษย์
<laughs>
คิดว่าศิษย์จะล้างครูได้ไหม
มันล้างไปแล้วรอบนึงไงที่บ้านใช่ครับแล้วก็ด้วยความมั่นใจอะไรหลายเรื่องของอาร์เตต้าเนี่ยครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป๊ปเนี่ยมักจะแสดงให้เห็นก็คือเกมใหญ่ๆแบบนี้มักจะไม่ค่อยพลาด
มันเคยเกิดขึ้นไปแล้ว ครับ ครับ
ผมคิดว่าเกมนี้ซิตี้จะชนะอาร์เซนอลได้
ครับ คิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเก็บ3คะแนนได้เลย
ใช่ครับคือแย่ที่สุดคือเสมอเพราะฉะนั้นถ้าเขาแพ้เกมนี้โอ้โหมันแทบหลุดเลยนะเพราะว่าในยุคก่อนเนี่ยคุณสามารถที่จะแพ้ได้4นัด5นัด
ครับ ครับ
บางปีบางทีมแพ้8ยังเป็นแชมป์ได้แต่ปีนี้มันยากมากเลยครับที่อยู่ๆคุณจะแพ้ไปนัดหรือ2นัดเนี่ยมาตรฐานฟุตบอลมันสูงสำหรับ3ทีมนี้จริงๆนะฮะ
อ่ะนัดต่อไปครับเป็นแอสตันวิลล่านัดที่แมนซิตี้เจออาร์เซนอลพี่บีให้แมนซิตี้ได้3คะแนน
ครับ
เก็บเพิ่มอีก3แล้วนะบวกไป3 นะบวกไป3 นะต่อครับ
เก็บเพิ่มอีก 3 ครับ ก็วิลล่าก็
แมนซิตี้กับวิลล่า
ไม่น่าเหลือครับ
ก็อีก3
<laughs> ดูแล้วก็ไม่น่าเหลือ
ทำไมเอเมรี่เหมือนฟอร์มช่วงหลังตกไหม
ใช่
ใช่ไหม
คือจากเดิมวิลล่ามีวิลล่าพาร์คเป็นป้อมปราการแต่ตอนหลังเนี่ย
ครับ ก็โดนนิวประเดิมไปก่อนเลย
ใช่
หลังจากนั้นก็คือโซซัสโซเซเลยนะ
ไปเลยใช่ฮะ
ครับ
ก็คิดว่าไม่น่าเหลือ
อ่ะ
นี่ทำไปทำมาจะไม่น่าเหลือหมด
เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น6แต้มแล้วนะ
<laughs> ต้องเล่น <laughs> ครับ
2นัดต่อไป6แต้มแล้วนะ นัดต่อไปครับไปเยือนคริสตัลพาเลซ
นี่ก็เป็นนัดที่เขา น่าสนใจมากนะครับ
ครับ
สำหรับการเจอพาเลสเนี่ย เพราะว่า ซิตี้เองมีผลงานที่ดีเสมอในการเจอกับพาเลส
ครับ
แม้ว่าจะไปเยือน นี่เสื้อนี้ลายคริสตัลพาเลสกันนะ ดูไปดูมา
คล้ายๆคล้ายๆอยู่
ไม่รอดแล้วครับ
คล้ายๆอยู่ครับผม
เอาไป 2-0
<laughs> เป็น 9คะแนนแล้วนะ
เรียบ 9แต้ม
3นัดต่อจากนี้พี่บีให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บได้9คะแนนเต็ม นัดที่4ครับ เล่นในบ้านพบลูตันทาวน์บวก3ไปเลยไหม
บวก3ครับ
เป็น12ครับ
12
<laughs> อ่ะต่อไปครับ
เอาละ
อ่ะ
อันนี้แหละ อันเนี้ยสำคัญ
ครับ เจอสเปอร์
นั่นแหละครับ
ไปเยือนสเปอร์
นั่นแหละครับอันนี้สำคัญมาก
ครับ
ผมมองว่าเกมนี้สำคัญถ้าลุงแองอ่ะแกไม่ฮึดเกินไปนะ
ครับ
แล้วแกเล่นตามที่แกเคยทำอ่ะ
ครับ
ผมว่าเกมนี้ซิตี้จะเสียแต้มครั้งเดียวในช่วงเวลาที่เหลือ
10 นัดหลังสุดพี่บีมองว่าถ้าเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะเสียคะแนน
คือเกมนี้
คือเกมนี้เท่านั้น
คิดว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ตัดสินเหมือนกัน ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเกมวันใช่ครับผมมองว่า
ที่เจออาร์เซนอล
เกมนี้สเปอร์มีดีพอที่จะเก็บ1แต้ม จากซิตี้ซิตี้จะหล่น2แต้มไม่แพ้
ทำหล่น 2แต้มนะ
ไม่แพ้
ตอนนี้ไป12บวก1 5นัดต่อไปนี้ได้13ใช่ไหมฮะต่อครับ
13แล้วก็
ไปเยือนไบรตัน
นี่ไง
<laughs> 2นัดติด
นี่ เห็นไหมนี่คือ2นัดติดเลยที่น่าสนใจมากเพราะว่า
ครับ
คุณเจอสเปอร์เสร็จคุณเจอไบรตัน
ครับ
เราไม่รู้ว่าวันนั้นไบรตันตัวผู้เล่นพอหรือยัง
ครับ
พร้อมไหม
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมาก
ครับ
นะครับ แต่ด้วยการประลองกำลังกันแล้วเนี่ยเดชาบี้ยังสู้เป๊ปไม่ได้เกมนี้เป๊ปจะชนะ
ถึงแม้ไปเยือน
เป๊ปจะชนะ
ก็เป็น16ครับ
16จาก18
16จาก18นัดต่อไปครับไปเยือน
ครับ
Nottingham Forest
ก็ไม่น่ามีปัญหาเช่นเดียวกัน
ง่ายๆสั้นๆเลย
ใช่ครับ
ว่าไม่น่ามีปัญหา
ไม่น่ามีปัญหา
บวกไปอีก
ครับ
3เป็น
19แล้ว
19จาก
11
21
ใช่หายไป2
หายไป2
ครับ
วูฟแฮมตันมาเดอร์เลอร์ครับกลับมาเล่นในบ้านบวกไปอีก3
โอ้โห นี่ <laughs> นี่บวกเองเลยนะ <laughs> บวกเองไปแล้ว
ครับ บวกไปแล้วเป็น22จาก24
ครับ ครับ
ฟูลแลมครับไปเยือนฟูลแลมช่วงหลังฟอร์มใช้ได้อยู่นะ
ครับแต่เราไม่รู้เลยว่าในช่วงท้ายสุดท้ายแล้วฟูลแลมจะเป็นยังไง
ดีบ้าง
นะครับแล้วก็ ฟูลแลมจะต้าน ได้ขั้นไหนเพราะว่าเคยเล่นดีๆอ่ะแล้วสุดท้ายก็เหี่ยวปลาย
ครับ
แล้วก็แพ้อย่างแพ้แมนยูอย่างเงี้ยคุณก็เห็นมาแล้วและนี่มันซิตี้
ครับ
นะครับโดนอีก
ถึงแม้จะเล่นในบ้าน
โดนอีก
โดนอีก ไม่มีเสมอนะโดนอีก
โดนอีกฮะ
โดนอีกครับบวก3ครับ
โดนอีก
<laughs> เป็น25จาก
ครับ
27นัดสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้เล่นในบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด
โอ้
ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นจะเป็นอย่างไรอย่างน้อยแมนซิตี้ได้เล่นในบ้าน
ใช่นะครับแล้วก็เจอกับเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ซึ่งเราก็มองว่าแหม
มาเจออะไรช่วงนี้
<laughs> ยากเหลือเกินครับยากเหลือเกิน
ครับ
ยากเหลือเกินถ้าว่า30เอาไป28เลย
บวกอีก3 28คะแนนจาก
28 คะแนน
10นัดหลังสุดทำหล่นแค่2คะแนนเท่านั้น จากการที่บุกไปพลาดท่าเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์
ครับ
28บวก63
ครับ
91 คะแนนครับ
91
แต่พรีเมียร์ลีก 90 คะแนนอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการลุ้นแชมป์
โอ้ลิเวอร์พูลยังเคยเลย
ต่อครับ
ครับ
ไปกันที่อาร์เซนอลครับ ขออภัยไปกันที่ลิเวอร์พูลก่อนเพราะว่า
ลิเวอร์พูลอยู่ที่ 2ครับ
ลิเวอร์พูลที่ 2ขออนุญาตเรียงลำดับ3 2 1ขอลิเวอร์พูลก่อนนะครับ
โอเค
แบบหนึ่งนะต่อครับพี่บีครับ
ลิเวอร์พูลเจอไบรตัน
โอ้โห
ในสุดสัปดาห์นี้
ครับ
นะครับก็ เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเดชาบี้จะมาที่แอนฟิลด์โดยที่ถูกโฟกัสเป็น 1ใน4ตัวท็อปเอา 3เลยด้วยซ้ำถ้าตัดมาเหลือ3เนี่ยเป็นคนที่ถูกมองว่าจะมาแทนคล็อป
อืม ครับ ครับ อืม
ก็มีอลองโซมีอโมริมแล้วก็เดชาบี้
อ๋ออโมริมหลุดเข้ามาเป็นม้า 3ตัวสุดท้าย
หลุดเข้ามาเป็น 1ใน 3 ใช่ครับเพราะนั้นแล้วเกมนี้เขาจะกดดันกว่าเดิมแล้วก็แพ้ไป
ครับ แพ้ไปเพราะลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านด้วย
ใช่ลิเวอร์พูลจะชนะไบรตัน
ก็บวก3ไปครับ
ครับผม
นัดต่อไปครับพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านต่อ
ถ้าไม่ชนะก็เลิกลุ้นแชมป์ไป <laughs> พอกันทีถ้าไม่ได้
พอกันดีเลยเหรอ ไปแชมเปี้ยนลีกดีกว่าไปยูโรป้าลีกดีกว่า
ไปยูโรป้าไป
บวกอีก3 ง่ายๆสั้นๆ
ครับผม
ครับผมต่อไปครับ แมเป็นศึกแดงเดือดไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนล้อจนถึงทุกวันนี้
ทำไมฮะ
เรื่องตกรอบ
เอฟเอครับ
เอ็ครับ
โอ้ยังล้อกันอีกเหรอ
ล้อคุณยังไม่ชินอีกเหรอครับพี่บีครับ เจอพี่ซีนี่ไรคุณก็ยังไม่ชินเหรอครับเขาก็4 3 3 4อะไรของเขาวนเวียนตัวเลขอย่างกับใบหวย
4-3 นะฮะ โอ้ก็คิดว่าเกมนี้หยุด เกมนี้ลิเวอร์พูลจะไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดเลยครับ
ชนะได้เลยเหรอครับ
ชนะเลยครับเกมนี้ชนะเลยเพราะว่ามันเป็นเกมที่
ขอเหตุผล
ลิเวอร์พูลมี เขาเรียกว่ามีบทเรียนมาแล้ว
มี passion อ๋อ
มีบทเรียนมาก่อน
ครับ
passion ในการลุ้นแชมป์แล้วคุณชนะมา2เกมเนี่ยถ้าชนะไบรตันกับเชฟยูมาได้เนี่ย แล้วเจอแมนยูเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือแมนยูจะไม่ทำเหมือนวันนั้นด้วยการเอามิดฟิลด์ไปยืนเซนเตอร์เอาปีกขวามายืนแบ็กซ้ายไม่มีทาง
อ่า อ่า
แล้วด้วยมาตรฐานถ้าลิเวอร์พูลเล่นได้ตามมาตรฐานในฤดูกาลนี้นะครับ
ครับ
ชนะได้เลย
อืม
ลิเวอร์พูลจะชนะในเกมนี้
จะชนะในศึกแดงเดือด
ใช่
บุกไปชนะ
ครับ
ขอสกอร์หน่อยไหม
2-1 ครับ
1-2 โอเค
1-2
ต่อไปครับลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซ
นี่คือเกมที่
ได้เล่นในแอนฟิลด์
ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเวลาเจอกับพาเลซ ถ้าไปเยือนก็เรื่องหนึ่งแต่ในบ้านคิดว่าปัญหา
ครับ ไม่น่ามีปัญหา
ไม่น่ามีปัญหาจะเก็บอีก3คะแนน
เก็บอีก3คะแนน
ก่อนเข้ามาโพสต์บอกว่าเอ๊ะพี่บีตอนแรกบอกจะไม่มานี่หว่านี่3หมดเลยเว้ย
4 นัด หลังจากที่ FIFA Day เนี่ย12คะแนนเต็มแล้วนะเดี๋ยวดู
12 คะแนนเต็ม
เพื่อนๆรอดูว่าจะไปสะดุดนัดไหนมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะต่อไปไปเยือนฟูแล่ม
ครับ นี่คือเกมที่น่าสนใจที่สุด เนื่องจากว่าฟูแล่มเนี่ย เวลาที่ลิเวอร์พูลไปเยือนคาเวนคอตเทจชนะยากนะครับ
อืม
ฟูแล่มเนี่ยอย่างเคยคุยกับโค้ชจุนและเห็นตรงกันก็คือสนามสั้น
อืม
วิธีการเล่นของลิเวอร์พูลซึ่งเล่นหน้ากว้างเนี่ย
ครับ
จะเหนื่อยหน่อย
อืม
ผมมองว่าเกมนี้ ถ้าไม่เกมเนี้ยก็จะเป็นเกมต่อไป
อ่ะ
ที่จะสะดุด
แล้วพี่บีจะให้เกมนี้หรือเกมต่อไป
ให้เกมนี้เลยฮะเสมอ
สะดุดเสมอ
เสมอฟูแลม
บวกหนึ่ง เสมอฟูแลม
ให้พูดจะเสมอฟูแลม
เสมอฟูแลมโอเค
ครับ
เกมต่อไปที่พี่บีก็เป็น1ใน2ที่คาดว่าจะสะดุดนั่นคือการไปเยือนแอเวอร์ตัน
นี่ฮะ มันจะมีฟูแลมเอเวอร์ตันแล้วก็เวสต์แฮมที่มันเรียงอยู่เลยนะ
อ๋อ
เป็นเกม away 3 นัดนี่แหละครับ
เยือน 3นัดติด
เยือน3นัดติด คือการเจอเอเวอร์ตันไม่ว่ายุคใดสมัยใด
ครับ
เอเวอร์ตันมันแสบ มีความแสบอยู่ในตัว
ถึงแม้ว่าฟอร์มก่อนหน้านี้จะสเปะสะปะยังไงแต่พอเจอลิเวอร์พูลเหมือนมันศึกศักดิ์ศรีมันค้ำคอมันฮึกเหิมขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ
ใช่ เราก็หวังว่าเอเวอร์ตันเนี่ยจะฮึด จนลืมเล่นเกมรับ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้
ครับ
นะฮะผมว่าลิเวอร์พูลจะผ่านเกมนี้ก่อน จะชนะก่อน ชนะเอเวอร์ตัน
สะดุดฟูแลม ชนะแอเวอร์ตัน
ชนะเอเวอร์ตัน
บวกอีก3ต่อไปครับไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นคู่เตะเร็วด้วย
คู่นี้แหละ สำคัญผมมองว่าจะเป็นอีกเกมที่ลิเวอร์พูลจะ
ครับ
หวั่นใจว่าจะไม่ชนะและคิดว่าจะเสมอ
จะเสมออีก
คิดว่าจะเสมออีก
บวก1เท่ากับเวสต์แฮมก็เป็นตัวแปรอีกสำคัญอีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่นะ
ถูกไหม
เวสต์แฮมนี่เป็นตัวแปรนะ
เพราะว่าเวสต์แฮมนี่เล่นกับทีมใหญ่ก็ใช้ได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะไม่ได้หมูหมูหมาหมานะ
ถูกครับถูก ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเราคือถ้าเป็นเวสต์แฮมก่อนหน้านี้
ใช่ไหม ครับ
ที่ไม่มีปาเกต้าเนี่ย มันเบาแต่พอมีปาเกต้ามันจะอีกอารมณ์หนึ่ง
ครับ อ่ะโอเคต่อไปครับกลับมาเล่นในบ้านพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เกมแรกมีดราม่าเกิดขึ้น
โอ้โห ใช่ฮะเหลือ9คน
ครับ
ยิงเข้าโดยใสๆก็ไม่ได้เกมนี้จะเอาคืนสเปอร์ที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจะชนะ
ชนะเลยไม่ต้องวิเคราะห์อะไรยืดยาวชนะแน่นอน
ชนะครับ ชนะครับ
ต่อไปครับนัดรองสุดท้ายไปเยือนแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี
โอ้โหนี่สำคัญสุดๆ
เข้าสู่แบบโค้งสุดท้ายเขาเรียกว่าเข้าทางตรงแล้วแหละเข้าทางตรงแล้ว 50 เมตรสุดท้ายแล้วอ่ะ
เข้าทางตรงเข้าทางตรง นี่คืออีกหนึ่งเกมที่คิดว่า พอเวลาแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านเนี่ย
ครับ
มันดูมีอะไร
มันเอะอ่ะมันเอะนิดนึงนะ
มันมีอะไรนิดนึงนะครับ ที่วิลล่าพาร์คเองลิเวอร์พูลจะยากหน่อยแล้ว
ครับ
จะยากหน่อยแต่ชนะ 2-1 ออกมาและมาลุ้นกับวูฟในวันสุดท้าย
แต่ทำได้ อ่ะชนะบวกอีก3วูฟ เกมสุดท้ายบุกไปเยือนแอนฟิลด์พบกับลิเวอร์พูลเป็นนัดสุดท้ายและก็ถือว่าเป็นนัดอำลาเยอร์เกนคล็อป ในพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการแล้วก็ในแอนฟิลด์ด้วย
ไอแอนฟิลด์โอ้โหอะไรมันจะสคริปต์เป๊ะขนาดนี้เนาะ
ขนาดนั้น มันเป็นสคริปต์เป๊ะนะแต่เส้นทาง
ครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องเป๊ะตามไหม
มันน่าสนใจ เพราะฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลต้องชนะวูฟก่อน
ครับอันดับแรก
ใช่ครับชนะครับ
ชนะครับเท่ากับพี่บีให้10นัดหลังสุดของลิเวอร์พูล ทำหล่นไป 4 คะแนน เก็บได้
อืม
26 บวกกับอีก 64 เป็นแป๊บนึงนะ20 64 บวก 26 เป็น 90 เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คะแนนเมื่อกี้ลิเวอร์พูลเป็นรองแมนซิตี้นะ
อืม หนึ่งแต้ม
1 แต้ม
ครับ
ครับ
อืม
ต่อไปครับอีกหนึ่งทีม
อืม
และตอนนี้ถือว่าเป็นจ่าฝูงร่วมในพรีเมียร์ลีกอยู่
<coughs> น่ากลัวด้วย
อาร์เซนอลประสบการณ์ปีที่แล้วก็มี
สอนมาแล้ว
ปีนี้อาร์เตต้าจะดีขึ้นไหมขอสั้นๆเหตุผลตรงนี้ก่อน
ผมว่าปีนี้อาร์เตต้าดูดีขึ้นแต่ช่วงท้ายๆ
ครับ
ก็มีอีกแล้ว
จะมียวบอีกแล้ว
คือตัวเขาเหมือนบางที คือ passion อาร์เตต้าเนี่ยดูเหมือนถูกกดลงมาเหมือนกันนะ
ครับ
คือออกไปสงบสตินั่งที่เก้าอี้บ้าง
อืม
มากกว่าปีก่อน
อ
แต่กืลัวเหมือนกันว่าแกจะหลุด
ม ครับ อืม
ผม <coughs> มองว่าแกจะแพ้ซิตี้ก่อนนะ คือเราเข้าใจได้กับเป๊ป
เมื่อ ครับ
ผมมองว่าเขาจะแพ้เกมนี้
ก็อย่างที่วิเคราะห์แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนั่นแหละพี่บีให้เป๊ปเก็บ3แต้มไปแล้ว
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอาร์เซนอลประเดิมหลังฟีฟ่าเดย์คือไม่มีแต้ม
อืม จะแพ้เกมนี้
แพ้เกมนี้
แต่ที่เหลือ
อ๋อยา
อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่า โปรแกรมถ้าว่ากันตรงๆเนี่ย
ครับ
โปรแกรมอาร์เซนอลเนี่ย แข็ง ปักเลยเพราะมันมีเชลซีเสียบเข้ามา มันมีเชลซีอยู่ในเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
อืม
นัดต่อไปก่อน
ครับ
หลังจากที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเป็นคู่บิ๊กแมตช์
อืม
ในวันที่ 31 มีนาคม
ครับ
สัปดาห์ต่อไปครับจะเล่นในบ้านพบกับลูตันทาวน์ก็น่าจะไม่ยาก
อืม โอ้สบาย
สบายจะยิงถึง 4-5 ลูกหรือเปล่าก็ไม่แน่
สบายนะครับ
ไม่แน่ ต่อไปครับบุกไปเยือนอีกหนึ่งทีมตัวแปรที่เราพูดกันไว้ก็คือ
อืม
Brighton and Hove Albion
นี่แหละเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจเลยซึ่ง
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าวันนั้นไบรตันขุนพลจะกลับมาขนาดไหนมันไม่เหมือนกับที่จะเจอลิเวอร์พูลนะในสัปดาห์นี้เพราะนั้นแล้วเกมนี้ผมมองว่า
อืม ครับอืม
อาร์เซนอลก็จะไม่พลาด
อืม
ไม่ว่าไบรตันจะขนใครมาแต่อาร์เตต้าดีกว่าเดแชบี้แน่นอนชั่วโมงนี้
อ่า อืม ครับ ก็ได้ 3แต้ม
ชนะครับ ชนะครับ
เล่นในบ้านพบกับแอสตันวิลล่าครับ
นี่ก็คืออีกทีมหนึ่งที่ ไม่น่ามีปัญหา
แต่เอมิลี่เขามีอะไรฝังใจกับอาร์เซนอลอยู่นะอยากกลับมาแก้แค้นไหม
นี่แหละ อยากกลับมาแก้แค้นอันเนี้ยคือข้อเดียวเลยที่อเมรี่แต่มันก็จะใส่ passion นี้ใส่นักบอลเยอะไม่ได้อ่ะ
ครับ
เออ
มันแค้นของเขา <laughs> หมายถึงถ้าพูดกันตรงๆคือเหมือนแค้นของเขานักบอลบอกไม่รู้เรื่อง
อ่า ใช่ ผมไม่รู้
อย่าโยนความกดดันให้ผมแต่อาร์เซนอลก็จะเก็บ3 คะแนนครับ
<laughs> ชนะครับ ชนะครับ
ต่อไปครับไปเยือนวูฟครับโอ้โหวูฟก็เจอทุกนัดเหมือนกันนะ
1-0 1-0 วูฟนี่เจอหมด
หนึ่ง ก็อีก3นะ
อีก3ครับ
โอเค ต่อไปครับไปเจอเชลซีครับที่พี่บีบอกว่าเป็นอีก
อืม
หนึ่ง ที่นัดสำคัญ
นัดนี้สำคัญมาก
อืม
แล้วถือว่ามันเป็นการดี
อืม
ที่เล่นในบ้าน
อืม
คือถ้าไปเยือนเดอะบริดจ์เนี่ยก็เรื่องหนึ่ง
หนัก
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้พอเล่นในบ้านแล้ว
ครับ
ก็ดูแล้วมันผ่อนคลายกว่า
อืม
แล้วคิดว่า อาร์เตต้าทำได้
ก็อีก 3ครับ
ใช่ครับ
ต่อไปครับไปเยือนท็อตแนมโหฮอสเปอร์โอ้โห 2หนักเลยนะหนักเลย
นี่แหละ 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 อันนี้สำคัญมาก
ครับ
นะครับมองว่า ถ้ามาถึงเกมนี้แล้วเจอสเปอร์ จะผ่านได้หรือเปล่า
ผ่านได้ไหม
คิดว่าได้แต่ได้คะแนนเดียว
เสมอ
เกมนี้จะเสมอ
สะดุดอีก1นัด
ครับ
สะดุด2นัดแล้วนะครับกับไม่แต้มแมนซิตี้แล้วก็สะดุดสเปอร์อีก 2คะแนน
ครับ ครับ
ต่อไปครับพบกับบอร์นมัธ3นัดสุดท้ายแล้วนะครับพบกับบอร์นมัธสำหรับอาร์เซนอลกำลังเล่นในบ้านก็ต้องเอาแต้มแล้ว3
ครับ ใช่มันต้อง3
ไม่มีข้อแม้ใดๆรองสุดท้ายครับโอ้โหไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ไม่มี นี่ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าตอนนั้นแมนยูจะ
ยังลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่หรือเปล่า
สถานการณ์ยังไงใช่ เกมนี้สำคัญแมนยู <coughs> เวลาเจออาร์เซนอลเองมักจะมีพลังแฝงเหมือนกัน
ครับ
แต่ถึงวันนั้นเนี่ย
ก็ต้องสู้ยิบตา
ศักยภาพของอาร์เซนอลเนี่ยมันยัง
ดี
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยอาร์เซนอลจะผ่านได้นะ
ครับ
ผมมองว่า แมนยูเนี่ยเหมือนกับว่า ตั้งไว้ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะสมาธิใน FA คัพหรือเปล่าหรืออย่างไรก็ตามนะครับคิดว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะทำได้
ครับ เก็บอีก3เลยเหรอ
จะชนะครับ
โอ้โหเก็บอีก 3นัดสุดท้าย
จะชนะ ด้วยศักยภาพ
พบกับเอเวอร์ตันครับ
ซึ่งตอนนั้นเอเวอร์ตันเราก็ไม่รู้ชะตา
ครับ
หรือบางทีอาจจะเป็นเหมือนกับ2 ปีก่อนที่เขาไปเยือนซึ่งเอเวอร์ตันก็รอดในเกมที่ชนะพาเลส เกมนี้อาจจะรอดแล้วก็ได้เพราะนั้นก็สบาย
ครับ ก็อีก3
อีก3ครับ
เท่ากับว่า อาร์เซนอลจะเก็บได้ทั้งหมด25แต้มจาก30แต้มเต็ม
จริงๆแล้วมันเยอะมากนะ ที่เก็บเนี่ยแต่มันมีตัวแปรอย่างแมนซิตี้ไง
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นพี่บีจะให้อาร์เซนอลได้แค่89และจะหล่นจากจ่าฝูงร่วมเมื่อจบซีซั่นเป็นอันดับที่3สรุปอย่างนี้ครับที่พี่บีวิเคราะห์กันมา10นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้จากที่3จะกลายเป็นแชมป์ที่91คะแนน ลิเวอร์พูลจะอยู่ที่2ที่1ร่วมแหละตอนนี้ก็เหมือนเป็นอันดับ2ไกลๆก็ยังอยู่ที่เดิมมี90คะแนนเยอร์เก้นจะไม่ได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นสุดท้ายของเขาและอาร์เซนอลจะตกไปที่3ที่89คะแนน
แฟนก็คอมเมนต์เบาๆนะฮะ
ครับ แล้ว แฟนรายการเราล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรร่วมกันคอมเมนต์ได้ร่วมกันมาฟังมาให้คะแนนกันเล่นๆว่า 30 คะแนนเต็มใช่
ใช่ นี่ลองให้คะแนนกัน นะฮะคือจริงๆพูดได้เลยว่าผมก็อยากให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ <laughs>
ให้ แต่ถ้าตามประสิทธิภาพ
คือเป๊ปอะ
ครับ
ยังคงมีความน่ากลัวอย่างนี้อยู่ไหม
ครับ
และยังตามหลอกหลอนครบอยู่หรือเปล่าว่า ถ้าชนะแบบนี้ใน3ครั้งเลยนะ3ครั้งเลยนะ
ครับที่แซงแบบนี้
ใช่
โอเคครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel PPTV Sport รบกวนด้วยเพราะใกล้แตะหลักแสนแล้วแสนใกล้แตะแล้วนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่บีแหลมสิงห์สยามขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยใน
ครับผม
PP Sport Talk
ครับขอให้ผมทายผิดนะฮะ
เดี๋ยวอีก <laughs> โอเค เดี๋ยวคอยดูเม้นไว้แคปไว้จำ EP นี้ไว้ แล้วเดี๋ยวจบซีซั่นมาว่ากันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอให้ผมทายผิดครับ
<laughs>